ให้มีชื่อให้บอกข้ามาบอกชื่อได้
เดี๋ยวถามพี่ใหม่ว่าพี่ใหม่ประสานยัง
บอกการเนี่ยผมคนละ
พี่บอก
เราก็เปิด
พี่บอก
จากการไปกู้หนี้ยืมสินนอกระบบรวมถึงมีการ ข่มขู่ช่องทางไม่ว่าจะเป็นการโหลดนะครับ QR code นะครับสำหรับเข้ามานะครับเพื่อที่จะให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่นะครับซึ่งได้กำหนดการให้ สามารถจะไปใช้บัตรประจำตัวประชาชนปกติได้แล้วครับเพราะว่าการทำธุรกรรมต่างๆคนบอกปากต่อปากไปว่าเดี๋ยวข้อมูลจะหลุดอย่างนี้เพราะฉะนั้นก็ต้องทำความเข้าใจว่า
การละเอียดเลยเราก็ไม่ต้องรอถึงวันสิ้นสุดการลงทะเบียน
ก็ซับซ้อนนะ
ครับผม
ก็ส่วน มาตรการ ข่มขู่ไปอะไรเงี้ยก็นำไปสู่การปราบปรามก็คือชุดเฉพาะกิจ ต่อไปก็จะเป็นดิจิตอลแล้วการโอนอะไรสังเกตว่ามันเป็นไหมเป็น
เมื่อวานที่มีการซักซ้อมกับเจ้าหน้าที่ส่วนครับแล้วหลังจากนั้นก็จะมีการ รัฐบาลดำเนินการต่อไปแต่ว่าในส่วนที่
ที่นี่หรือที่นู่น
ที่นี่ก็ได้หน้าป้ายก็ได้ค่ะ
ครับวันนี้เป็นวันแรกที่จะดีเดย์เรื่องของการ
มาตรการในการที่จะแก้ไขปัญหานะครับซึ่งก็มีคำสั่งในการแต่งตั้งกระทรวงมหาดไทยได้ให้ความสำคัญนะครับวันนี้ก็เป็นการ kick off นะครับเปิดศูนย์นะครับในการที่จะรับข้อมูลนะครับจากพี่น้องประชาชนที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมจากหนี้นอกระบบนะครับไม่ว่าจะเป็นศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดและศูนย์ดำรงธรรมอำเภอนะครับพร้อมกันทั่วประเทศนะครับก็เป็นช่วงเวลาของตั้งแต่1 ธันวาคม 2566 นะครับไปจนถึง